สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาพบกับอีกครั้งนะครับกับนาย guardian นะครับกับ game อินดี้แปลกๆนะฮะที่จะสรรหาให้น้องๆหนูๆครับได้เล่นกัน <laughs> นะครับกับ game นี้ game ที่มีชื่อว่า Free Ice-cream นะครับก็เป็นเรื่องราวของสเตฟานี่นะฮะหลังจากหลุดออกมาจาก limbo ได้นะครับไม่ใช่นะคนละเรื่องนะฮะก็เป็นสเตฟานี่นะฮะกับซาร่านะครับกับอีลิลลี่แล้วกันนะฮะสเตฟานี่กับลิลลี่นะฮะลิลลี่ก็คือเสื้อเขียวนั่นเองนะครับได้เจอรถ Ice Cream ครับฟรีนะฮะ ก็จะไปกิน Ice Cream กันแต่ทว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับดูจากหน้าคนขับแล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าจะขาย Ice Cream นะฮะน่าจะเป็นฆาตกรมากกว่านะครับแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปต้องไปติดตามชมเลยฮะ เอ้าชิบหายสเตฟานี่ กำแล้วสเตฟานี่ผมถูกจับนะฮะอีลินลี่หายไปแล้ว แย่ขวด ฮึบ อ้ายแตกแล้วนะครับ ตาม step นะครับขวดแตกอุ้ย มันพูดอะไรวะ เอ้ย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  อ๋อโอเคต้องเงียบเงียบไว้นะครับเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับไม่งั้นอาจจะโดนฆ่าได้นะครับแล้วเมื่อกี้ทำไมมีเลือด อีลิลลี่ อีลิลลี่ ชิบหายแล้ว เอาเศษแก้วตัดเชือกนะครับ ตัดเร็วลูกตัดเร็ว หนูต้องรอดนะ ต้องมาช่วยอีลิลลี่นะครับสเตฟานี่ ลูกกลัวเปล่ากลัวกลัวมากไหมมาก เออกูเข้าใจ <laughs> ชิบหายแล้วไงต่อเนี่ย ตรงนี้เป็น ช่างแอร์นะครับช่องแอร์ไม่ใช่ช่างแอร์ อันนี้เป็นเลือดอยู่ตามกำแพงโอ้ย อันนี้เป็น อะไรใต้บันไดเหรอ maybe สามารถหลบซ่อนตรงนี้ได้อ๋อเยี่ยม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  งั้นก็ต้องขึ้นช่องแอร์ก่อน ปีนปีนลูกปีน ฮึบ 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะสเตฟานี่โอ้ยเจ็บไหมหลังแทบหักสเตฟานี่ เฮ้ยเฮ้ยมาเสียงคนเสียงคน หลบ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 วิ่งดิเข้าไปดิเออเข้าไปเข้าไป มาเบลโอ้ <laughs> เสียงพูดแม่งเหมือนอมขี้ไว้ในปาก ไปสเตฟานี่ ต้องกลับทางนี้นะครับช่องแอร์ไปไม่ได้แล้วนะฮะ ผมไม่เล็กนะครับ ผม9นิ้วไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น The doorway cover spider web นะครับก็ถูกปิดบังโดยใยแมงมุมนะครับ ต้องหาอะไรมาปัดกวาดสินะ ลิฟต์อยู่สูงเกินไปนะครับ ไม่ได้ ไม่ทำงานด้วยกดปุ่มนี้ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับเข้าประตูดีกว่า ก็ถูกไม้ปิดไว้เช่นเดิมนะฮะไม่สามารถทำอะไรได้เลย นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย ลักพาตัวสเตฟานี่เหรอ เดี๋ยวกูให้เตฟานมาจัดการหรอก ตบหัวหลุดเลย มึงคิดว่ามีมีดแล้วสเตฟานี่จะกลัวเหรอกลัวไหมกลัวอ้าว กำแล้ว Rat Poison นะครับยาเบื่อหนู เก็บมาก่อนแล้วกันนี่อะไรอะ Impy Food Bowl อ่ะฮะ Cat Food อาหารแมวแสดงว่ามันต้องมีเลี้ยงแมวไว้หรือเปล่า นั่นไง <laughs> Cat นี่ไง พี่ปัดที่ปัดยาแมงมุมโอเค เอา แมวแม่งโหดไอสัตว์นรก นะครับรูปเหรอ1977อุ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> มึงยิ้ม หลอนวะ โทรศัพท์ออกไป191อ้าว สายถูกตัดซะงั้นนะครับ Windows ถูกปิดหมดเลย เปิดทีวี เอาชิบหายดังเฮ้ยดัง หลบในผ้าม่านนะครับไม่มีใครเห็นแล้วนะครับ เฮ้ย กูไม่ได้เปิดแมวมึงเปิด อีดำมันอะมันเปิดทีวีโอเคปะ <laughs> สเตฟานี่ไม่ต้องกลัวนะลูก เอาออกมาที่เดิมเอากำละ ต้องเอาไว้ตรงนี้สินะ เอาไงอะ โอ้ยชิบหายละ เดี๋ยวก่อนนะมี Rat Poison โอ้โหมึงเตรียมตัว ตายได้ <laughs> โอ้ยตอนเทหน้าสเตฟานี่นี่แบบสุดยอดมากนะครับ แล้วจะล่อมันมาไงอะ กำต้องล่อแมวล่อไงอะ นี่ไงเก้าอี้ เก้าอี้วางดิครับ เอามา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเย่เย่ ฮึบ <laughs> สเตฟานี่ มานี่มานี่ <laughs> แดกละ เย้ ไอ้เหี้ยขี้แตก โอ้โห สเตฟานี่โหดร้ายมากทำแมวขี้แตก แค่เหยียบขี้ ขี้เลอะแล้ว อีขี้โอ้โห ขี้แตกอะสเตฟานี่ลูกทำแมวขี้แตก โอ้ยเมื่อกี้แมวขี้แตก แล้วไงต่อเก็บ ไม้ขนไก่นะครับ ไปดูแมวขี้แตกต่อดีกว่านะครับ <laughs> โอ้น่าสงสารนะ เดี๋ยวยืนอาบขี้ให้โอ้สเตฟานี่ ไอ้บ้าสเตฟานี่ลูกกลัวไหม กลัวชิบหายเลยค่ะคุณพ่อ ไปต่อนะครับมีไม้กวาดขนไก่แล้ว ปัดแม่งปัดแม่ง <laughs> อะฮะ นี่คืออะไร คืออะไรอ๋อ มันคืออะไรวะ อ๋อมีปุ่มให้เลือกด้วย Keypad doesn't work has no power อ๋อฮะ อ๋อโอเค เมื่อกี้น่าจะเป็นห้องครัวนะ ห้องครัวก็ต้อง kitchen kitchen แปลว่าห้องครัวนะครับไม่ได้แปลว่าห้องนอนแต่อย่างใดนะครับบอกทำเหี้ยอะไร มานี่สเตฟานี่ โอเค ฮัลโหล เจอแมวขี้แตกอีกแล้วไว้อะไร เมื่อกี้จำได้นะครับสเตฟานี่ตอนกรอกยาพิษนี่หน้าเธอแบบยิ้มกระหยิ่มมากๆนะครับรหัสอ๋อ อ๋อตอนต้นเกมนะครับ กดเจอรูปนะฮะ1977 1977เป๊ะไหม <laughs> โอ้ แย่ อะไรอ่ะ เนื้อเหรอ ถุง อะ อันนี้ถุงอะไรมันใหญ่ๆ เฮ้ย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  ลิลลี่ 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 oh no มีกุญแจด้วย small key ลิลลี่ สเตฟานี่อยู่กับใครอ่ะแต่อีเตฟานไปสวรรค์แล้วด้วย บ๊ายบายลิลลี่ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ โอ้ยน้ำตาจะไหล ไปดีกว่า โหข้างในก็เพื่อนข้างในก็ศพเพื่อนข้างนอกก็แมวขี้แตกโอ้ยจังไรนะครับ เอ้ยฮัลโหลมีใครอยู่ใต้โต๊ะไหมฮัลโหล ฮัลโหล ไปดีกว่า โอเค แล้วไงต่อวะ แล้วไงต่อนาย ไอ้ยะ เบสเมนเหรอ ไม่รู้ <laughs> มั่ว กดปุ่ม no effect อ๋อ ลิฟต์นะครับ ลิฟต์ขึ้นชั้น2 ลิฟต์ขึ้นชั้น2ก็ต้องเป็น แทนแทน นะ อ๋อ ไฟติด กด เอ้ย ลงมาดี no effect เอ้า อะไรอะคุณ ไม่ เอ๊ได้กุญแจมา มันก็ต้องขึ้นชั้น2 ทำไงให้ลิฟต์ลงมา ก็ต้อง มานี่ก่อน ก็ต้อง เข้าไปก่อน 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 เอ๊เดี๋ยวก่อนนะ สำรวจ แอะ ลิ้นชัก <laughs> สเตฟานี่ลูกฉลาดมากนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ kitchen lock ขายดิน้อง อ๋อ ได้ฟิลแล้วนะครับ อ๋อ เอาไปเสียบนะฮะ ให้ลิฟต์มันลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับผม สเตฟานี่ go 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 เราต้องหนีออกจากไอ้บ้าน ผู้พัน พูดไม่รู้เรื่อง เอ๊ งั้นเราก็ต้อง เอาไปใส่ใน basement ใช่ไหม ใช่ไหมอะ ไม่ใช่เหรอ Hall เย่เย่ Living room No เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ขึ้นไปดิสเตฟานี่ขึ้นไปสเตฟานี่ โอ้ยท่านั่งน่ารักมากนะครับ อีลิลลี่ตายอ่ะโอ้ยไม่ไหวอ่ะ มาถึงชั้นนี้แล้วหนีทางออกทางออกเฮ้ย กำ เอา เฮ้ยมาดิมาดิ เอ้ย ไอผู้พัน อย่าเพิ่งมาหรือเพิ่งลุกมาอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก ไปกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว ผู้พัน กูไปแล้วบ๊ายบายสเตฟานี <laughs> นะครับก็เป็น game สั้นๆง่ายๆนะฮะ จบแล้ว ไอ้รถ Ice Cream บ้า แล้วเจอกันใหม่นะครับกับเกม อื่นๆอีกต่อไป <laughs>